เหลือแก๊ปเหลือแพรวเหลือทุกคนเลย
แก๊ป
แก๊ปอยู่นี่
มาแล้วหมดแล้ว
พี่เปียกเข้ามาเลย พี่เปียกเข้ามานิดนึง
มาขยับขยับขยับขึ้นมา ดูแล้วสนุกมาก ดูแล้วยังปัญหา
เลยครับพี่ต้น
ได้เลยค่ะ
เข้ากันแล้ว
เลยเหรอ ไปก่อนก็ได้
น่าสบายเลย
โบกไม้โบกมือกล้องไปก่อนค่ะให้ insert ไปก่อนเลยนะมันจะได้เร็ว
ได้ เนี่ยไปไหน เอาไปฝั่งนี้โอเคโอเค เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นได้ยินเลย ไม่เห็นได้ยินเลย รอพี่แป๊บใช่ไหม
รอพี่แป๊บ
รอพี่เอก รอโทรหาพี่แป๊บ ไปรอไง
สับไปก่อนเลย
เป็นไปได้
เราสับไปก่อนเนาะ
ดีครับ
เพราะว่าพี่แป๊บ
อยากไปดูหนังแล้ว
เอาละค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
เอาวันนี้ ถูกเลือกธี่หยด3ถูกเลือกให้ฉายเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ
รู้สึกไงบ้างคะ
บ้าง
ก็ถือว่าเป็นเกียรติของพวกเราครับกับธี่หยด3ก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งกับภาพยนตร์งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติด้วย แล้วก็ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็มันเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ดีใจที่ธี่หยดก็จะเป็นที่รู้จักของ ต่างชาติด้วย
ลุ้น feedback ยังไงบ้างคนจะได้ดู แล้ว
ลุ้นเหมือนกันครับเนี่ยลุ้นด้วยว่าจะเข้าโรงกันหรือเปล่าด้วย แล้วก็ลุ้นด้วยว่า เราเองก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรครับในฐานะนักแสดงแล้วก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะรอฟังคุณผู้ชมนี่แหละครับว่าเขา ที่เขาตั้งหน้าตารอการธี่หยด1ธี่หยด2จนมาถึงธี่หยด3เนี่ยเขามีความสุขกันมากขนาดไหนในการได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
เรียกว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยค่ะผู้กำกับผู้จัดนักแสดงพี่แป๊บตื่นเต้นไหมคะแบบ
ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าภาคสาม ความคาดหวังของคนดู เราคิดว่าแบบแต่เราพยายามทำดีที่สุด
พันล้านเลยไหมคะรอบนี้
สาม
เพราะว่าอย่างภาคสองทำไว้800กว่าใช่ไหมคะ เรื่องนี้แตะพันหวังแบบนั้นไหมพี่เป๊ก
ไม่ได้แบบคือไม่กล้าคิดแต่แบบหวังว่าให้ได้ดีที่สุด
ก็เหมือนเขาก็ทำตัวเลขไว้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเราแบบความคาดหวังในใจมันมีมากมีน้อยยังไงคะพี่เป๊ก
ผมพยายามคาดหวังว่าอยากจะให้คนดูเขาชอบและได้รับความบันเทิงและสนุก กับภาคสามแล้วแฟนๆพอใจและดูกันเยอะๆ
ผู้กำกับนะคะ ความ
ผมใกล้เคียงกับคุณตาครับผมแค่หวังว่าหนังที่เราเต็มที่กันเนี่ย มันเสร็จสมบูรณ์มาแล้วในแบบที่พวกผมสนุกก็อยากให้คนดูเข้าไปผจญภัยเข้าไปสนุกกับพี่ยักษ์แล้วก็ครอบครัวตัวยอเนี่ยด้วยกันนะครับ
recap นิดนึงค่ะว่าภาคนี้ จากตัวอย่างแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างแฟนๆที่จะได้ดูเนี่ยก็
โอเคก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับธี่หยด3นะครับก็เรื่องราวในภาค3เนี่ยเราจะเริ่มกับการที่ว่าน้องยี่ของเรา หายตัวไปนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ครอบครัวตัวยอนะครับพี่ๆที่เหลืออยู่ก็ต้องออกไปตามหาไปช่วยเหลือน้องกันนะครับผมแล้วก็การเดินทางเนี่ย เราก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะครับ
นี่
แก๊ปนะครับ นะฮะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นข้างหลังก็มีคุณชุดดำว่าทำไมยังอยู่นะครับ ตายไปแล้วนี่ทำไมพี่ชุดดำอยู่ก็ คราวนี้จะกลับมาแต่ว่ากลับมาได้ยังไงหรือกลับมาด้วยวิธีไหนหรือกลับมาด้วยเหตุการณ์ไหนนี่ต้องไปติดตามดูแล้วก็จะมีเรื่องราวของการย้อนกลับไปถึง ประวัติ ของพี่ชุดดำนะครับจุดเริ่มต้นของพี่ชุดดำจริงๆว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้
ที่ถามเผื่อถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาภาคสามเขาจะดูรู้เรื่อง
ดูเรื่องครับดูเรื่องครับดูเรื่องครับ แล้วถ้าใครที่มีเวลาตัวก็แนะนำให้ดูภาคหนึ่งภาคสองก่อนได้ก็จะได้แบบ feel แบบเต็มที่ไม่เอียนแน่นอน
ไม่จริงให้คะแนนความเดือดเท่าไหร่คะ
ให้100เลยครับพี่ ขายของไว้ก่อนครับ
น้องแพรกับแก๊ป สมาชิกใหม่เป็นไงบ้างคะแบบความตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็อย่างน้อยพอรู้ว่าตัวเองได้เล่นธี่หยดแล้วก็คิดว่าคุณโบเรียนเก่ง
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราก็ติดตามธี่หยดมาตั้งแต่ธี่หยด1นะครับพอมาถึงธี่หยด3ที่เป็นแบบการเล่าให้มันจบในภาคเลยแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในภาคเนี้ยครับเราก็ตื่นเต้นเลยเราดีใจ
ซิกแพคเราก็
โอ้ผมไม่สู้พี่แบร์อยู่แล้ว สู้พี่แบร์ไม่ได้อยู่แล้วครับ
เล่าเลย เรื่องเลยอ่ะ
ด้วยมันเป็น character มากกว่า แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเห็นตัวอย่างสุดท้ายเห็นพี่แบร์โดนขึงฉากสุดท้ายก็คุ้มแล้ว
มีชุดดำนิดนึงไหมคะมีชุดดำดู
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันในโรงเร็วๆนี้ค่ะ
อยากให้ฝากแบบมีชุดดำ
1 ตุลาคมนี้โรงภาพยนตร์
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาคุยให้กับเป็นนิสหน่อยค่ะสาวพี่กับหยาดอยากบอกอะไรดูบ้างภาคนี้
ค่ะ อยากบอกอะไรคุณบ้างคะ
สาว
อยากบอกทุกคนว่ามันมากเดือดมากค่ะขนาดพวกเราถ่ายกันเองอยู่ในกองพวกเรายังรู้สึกเลยถึงความมันก็เลยมั่นใจว่าคนดูน่าจะสนุกมากค่ะ
ค่ะของผมมายศกับยอดอ่ะ พี่เจนกับพี่เมีย
ครับ
ซิกแพคดีเนาะสู้เขาได้เนาะ
ซิกแพคก็ต้องคนนี้อ่ะ ก็
ไม่กล้าสู้เลยมีสองคนนี้อยู่ในเฟรมด้วยผมไม่ไหวจริงๆฮะแต่ก็ทำเต็มที่แต่มีซิกแพค
ก็มีฉากเต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ภาคนี้ก็ทุกคนได้ดูมากขึ้นครับจะได้เห็น location ใหม่ๆด้วยในการสู้ผีด้วยในถ้ำในน้ำอะไรต่างๆจะได้เห็นแบบการบู๊ที่แตกต่างไปกว่าเดิม
ค่ะนาชา ยังไงคะภาคนี้
ก็เรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะดุเดือดเหมือนกันแล้วก็ production ก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับ เต็มที่มาก ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมเหนื่อยสุด แล้วผมก็รู้สึกว่าประทับใจสุดตลอดภาคหนึ่งภาคสองที่เราเดินทางมาด้วยกันเนี่ยเชื่อว่า เราสร้างผลงานให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อคนดูครับ
อันนี้ใส่ผ้าจากหนังเหรอ
อันนี้จริงครับ
จริง
อีกเรื่องครับอีกเรื่องไม่เกี่ยวครับ
ผมมีจำนวน
พี่เล็กฟังเลยค่ะวันที่หนึ่งที่โรงภาพยนตร์1 ตุลาย้ำค่ะ
ก็ อยากให้ทุกคนนะครับร่วมความตั้งใจของพวกเราทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังดาราทุกคนเราเต็มที่กันมากและอยากจะให้ทุกคนเข้ามาดู1 ตุลาคมนี้ครับธี่หยดภาค3ครับ
ถ้าเรารู้พันล้านจะยังไงดีครับคุณหญิงเราจะมีอะไรที่
ฉลองไหมฉลองไหมคะ
ถามเผื่อ
ต้องมีพัฒนาในการ spin-off อะไรอย่างเงี้ยในการ เก็บไว้ก่อน
ค่ะฝากคนไทยไปดูกันเยอะๆเนาะ
ครับคนไทยจริงอยากให้ดูกันทั้งโลกแล้วครับแต่เราเริ่มจากคนไทยก่อนนะครับฝากด้วยครับคนไทยวันที่1 ตุลาคม
นะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ไปกี่ประเทศแล้ว
ประมาณเกือบ40
40แล้วแล้วเราก็ world premiere เข้าเราไหมคะ
มีอินโดมี ประเทศลาว แล้วก็อาทิตย์ต่อไปเป็นเวียดนาม
ฟังนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ได้ภาพผลงาน เก็บขอเราหรอ
เดี๋ยวไปแล้ว
เลย รอบ
<laughs>
เวียนหัวอยู่ มีน่ากลัว กลัว กลัว เห็นพี่รู้สึกไงนะเบลอ่ะ โอ้ พี่อยากทำ
พี่แม่ขอต่อนิดนึงนะพี่แม่นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พันล้านพันล้านค่ะ
เดี๋ยวรีบพี่แม่เดี๋ยวรีบทำเวลาให้
โอเคไหม
เมนหล่อจังเลย
เดี๋ยวรีบทำเวลาให้นะเดี๋ยวรีบทำเวลาให้เลย
เมนหล่อจังเลย
แต่คนไปแล้วนะ
อ่ะพี่แม่ทำบุญทำบุ
ร่วมบุญไปรับเงินจาก4
ญ
ล้านให้กับ
สี่แสนสี่แสน
4 แสน 4 แสนให้กับมหาลัยขอนแก่น
แม่แก้วแม่แก้ว
อ๋อครับ เพื่อนเพื่อนเป็นหมออยู่นั่นครับก็เลยเพื่อน ก็แจ้งมาในกลุ่มว่าอยากจะให้แบบเหมือนแบบบอกบุญอะไรเงี้ยครับก็เลยผมก็ถือโอกาสทำบุญไปกับเพื่อนเลยครับ ก็เป็นอุปกรณ์สองกล้องสองเป็นกล้องสองท่อ หายใจครับ ก็ถือว่าได้ทำบุญกับบ้านเกิดด้วย
แล้วเคยทำกับที่นี่มาก่อนแล้วหรือยัง หรือว่านี่ครั้งแรกเลย
โรงพยาบาลศรี ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นานมาก
ตอนแรกหลายคนรู้ว่ามีโอกาสพิเศษอะไรยังไง
อ๋อไม่มีครับเรียกว่าประจวบเหมาะมากกว่าครับประจวบเหมาะมากกว่าใช่
แล้วจุดประสงค์สำคัญคืออะไรวะพี่ที่แบบ
ที่เขาแจ้งเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนึ่งพอเป็นเพื่อนอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า เพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนเพื่อนได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราก็เลยแบบโอเครู้สึกสบายใจที่จะแบบทำบุญมอบเป็นทุนในการไปซื้อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ ทำเพื่อนอะไรเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปมอบเองใช่ไหม
ใช่ครับโอนเรียบร้อย
โอนเรียบร้อยก็คือ
โอนเราครับ
เพื่อนบอกทุกคนปั๊บเลย
ส่งเงินไปส่งใจไป
ครับก็ดูปรึกษารายละเอียดอะไรเงี้ยครับถามรายละเอียดจริงๆแบบว่า เอาไปใช้ยังไง ก็เราก็ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยความเป็นเพื่อนด้วยก็เลยสบายใจด้วยก็เลยทำ
หลายคนชื่นชมพระเอกใจบุญอะไรเงี้ย
ครับ ผมก็ ทำบุญทั้งกับศาสนาเรื่องศาสนาทำบุญทั้งกับโรงพยาบาลทั้งกับคนทั้งกับอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่าก็เรื่อยๆครับผมก็เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เรา พอมีพอช่วยได้เราก็ทำเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าแต่เราไม่ได้ทำจนแบบ ทำตลอดเวลาหรือว่าแบบอะไรบางอย่างเกินตัวช่วงนี้ใช้เงินเยอะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้พอแบบมีเงินหมุนเข้ามาก็ทำอะไรเงี้ย
ก็คือช่วยที่เราไหว
ใช่
พอช่วงนี้ค่ะมันมีข่าวคราวเรื่องทำบุญแล้วแบบบางทีคนที่เอาไปใช้ก็จะแบบก็จะไม่ได้อันนี้เรามีวิธีสกรีนยังไงคะเวลาเราทำบุญอะไรเงี้ย
อ๋อ เรื่องพวกนี้พูดยากนะครับเรื่องของการแบบบริจาคหรือว่าทำบุญหรือว่าไม่ อะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีเนาะหวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยครับ อันนี้เราก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วแหละเราต้องศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเรา นะฮะหรือว่าเขาก็ได้กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าทุกวันเนี้ยเวลาคนเราเดือดร้อนบ่อยๆเนี่ยเข้าใจหัวกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตำรวจบ้างล่ะนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีและควรทำเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้อง กฎหมายอะไรเงี้ยผมว่าการที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วแสดงจุดยืนเราผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำ
ข่าวที่เกี่ยวกับวงการบริจาคที่แบบด้านลบอะมันมีผลกับเราไหมคะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยลังเลขึ้นหรือว่าคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีนะครับมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมัน transaction มันเร็วมากโอนเงินแป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเรารู้สึกเวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรเงี้ยครับก็ เราก็ต้องแบบพิจารณาดีๆบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก่อนก็ได้หรือว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจมีเทวดามาบอกมีแบบคนมาแบบโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คง ประมาณนั้นแต่ถามว่า ส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทำกับคนที่เรารู้จักทำกับคนที่เราสนิท ทำกับคนที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปทำความรู้จักกับเขาแล้ว
อีกเรื่องนึงขอเปลี่ยนโหมดหน่อยพอดีว่าแฟนเราอะยาย่าเขาขิงไว้ว่าแบบว่ากับพี่แบร์จุ๊บกันอย่างต่ำ10 ครั้งต่อวันอะไรแบบนี้10 ครั้งเขาบอกเขาขิงมาจริงหรือเปล่า
เหรอ เกินครับเกิน
มันละกี่ครั้งอีกเหรอ
วันละกี่ครั้งเลย
ไม่หรอกครับแซวแซวเล่น ผมว่าเรื่องปกติเลยครับผมกับญาญ่านี่แบบ เป็นเรื่องแสดงความรักในเรื่องปกติเลยครับ อยู่ที่ไหนก็ผมว่ามันก็เราก็ชัดเจนความรู้สึกเราได้อะไรเงี้ยครับอาจจะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเราอาจจะถูกแบบว่าเลี้ยงดูมาแบบ ทั้งไทยและเทศมั้งใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราเลยรู้สึกสบายใจที่เราทำแบบนั้นอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้แบบอะไรที่มันน่าเกลียดหรือว่าไม่เหมาะสมจนเกินไป
ตอนนี้หลายคนแซวคนโสดมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แล้ว
โอ้ยตายแล้วคนโสดก็อยู่ได้ครับผมอยู่กับพี่แจ็คของผม
ไม่ต้องร้อง
แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ต้องร้อง
แซวเล่นพี่ คนโสด คนโสดก็อยู่ได้เป็นโสดก็มีความสุขมีความรักก็มีความสุขครับผม
แต่ย่าบอกว่าต่อให้จุ๊บกันบ่อยแต่ก็รู้สึกเหมือนครั้งแรกตลอดเลยแบบนี้เขาขิงแบบใหญ่เลยจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับจริงครับ
ยอมรับแบบแมนๆเลย
ก็จริงๆ
อดทนไหมนะอดทน
ทุกวันก็เป็น มันก็การแสดงความรักเราก็แบบรู้สึกมีความสุขที่เรายิ่งช่วงนี้ใกล้แต่งงานเรารู้สึกว่ามองเขาทีไรเรารู้สึกว่าแบบเราขอบคุณเขาอ่ะ เราซาบซึ้งในสิ่งที่เขามีให้เราอะไรเงี้ย เราก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบ มีความสุขนะครับมีความสุขอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่
หมดแล้วหมดแล้ว
แบร์ขอบคุณมาก
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะ พี่แบร์ใส่พี่แบร์ใส่ทำไมกัน ขอหนึ่งรูปจ้าห้องลายเสือฝั่งนี้นะหนึ่งสองเลิศมากเลิศมาก
พี่แม่ โอเค ได้เลย
แซกซเล่นนะ
ไม่เป็นไร ได้ได้ ค่ะ หล่อมาก ไม่รู้อยากแบบ อยากเลิก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่แบร์ค่ะ อยากค่ะ